กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ จัดงาน มหกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวและจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชน Soft Power Connect Local to Global สองพันยี่สิบห้า เชิญชวนประชาชนเลือกซื้อสินค้าชุมชนคุณภาพ จากตลาดต้องชมและหมู่บ้านที่ทำมาค้าขายกว่า หกสิบ แห่งทั่วประเทศ โดยงานจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง สิงหาคม ที่ลานท็อป ศูนย์การค้าโรบินสัน ไลฟ์สไตล์ลาดกระบัง และวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ที่โรบินสันไลฟ์สไตล์ราชพฤกษ์ และวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม ที่โรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมาน โดยในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายกรณิต โนนจุ้ย รองอธิบดีกรมการค้าภายใน ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมงาน พร้อมเชิญชวนประชาชนร่วมอุดหนุนสินค้าดี มีคุณภาพ อาทิ ตลาดน้ำลำพญาจังหวัดนครปฐม ตลาดน้ำคลองแห จังหวัดสงขลา รวมถึงผลิตภัณฑ์จากวิสาหกิจชุมชนและกลุ่มทอผ้าต่างๆ การจัดงานครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก สร้างการรับรู้ด้านการท่องเที่ยว เชื่อมโยงซอฟต์พาวเวอร์ของแต่ละชุมชน และกระจายรายได้สู่ท้องถิ่น
ครับสวัสดีครับวันนี้กรมค้าภายในนะครับก็ได้พาผู้ประกอบการนะครับตลาดต้องชมนะครับหมู่บ้านทำมาค้าขายนะครับซึ่งเป็นตลาดในความส่งเสริมกรมค้าภายในตลาดต้องชมมีทั้งหมดสองร้อยห้าสิบตลาดนะครับแล้วก็หมู่บ้านมีห้าสิบหมู่บ้านนะครับซึ่งแต่ละตลาดต้องชมเนี่ยมีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของตัวเองนะครับที่โดดเด่นนะครับซึ่งในแต่ละปีนะครับกรมค้าภายในก็จะพาตัวผู้ประกอบการในตลาดนะครับแล้วก็ในหมู่บ้านเนี่ยออกมาเชื่อมโยงในลักษณะอย่างวันนี้วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทางโรบินสันนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์สถานที่นะครับโดยที่มาที่ลาดกระบังนะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่มีศักยภาพมีการกำลังซื้อของผู้ผู้คนมากมายนะครับซึ่งวันนี้ก็มาพาผู้ประกอบการจากทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดนครนายกนนทบุรีเชียงใหม่นะครับรวมถึงขอนแก่นเนี่ยมาออกร้านนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการเชื่อมโยงนะครับผลิตภัณฑ์สินค้าเอกลักษณ์อัตลักษณ์นะครับของ ตลาดต้องชมตลาดหมู่บ้านทำมาค้าขายเข้ามาสู่ตลาดศักยภาพนะครับซึ่งวัตถุประสงค์เนี่ยก็เพื่อที่จะเพิ่มนะครับ ทางเลือกให้กับ ผู้ประกอบการนะครับนอกจากขายของที่ตลาดแล้วในช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็ในช่วงจันทร์ถึงศุกร์นะครับก็จะมีตลาดที่รองรับนะครับซึ่งจากที่การเดินสำรวจเนี่ยก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับโดยเฉพาะในสถานที่ของโรบินสันเนี่ยก็มีกำลังซื้อสูงนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มเป้าหมายของครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นรายได้และนอกจากรายได้แล้วเนี่ยก็จะถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์ตลาดให้กับประชาชนใน กรุงเทพนะครับและปริมณฑลเนี่ยรับทราบถึงตลาดด้วยนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับก็เข้ามานะครับจับจ่ายใช้สอยนะครับที่ โรบินสันลาดกระบังได้นะครับก็มีของดีนะครับจากทุกภูมิภาคทั่วประเทศโดยเฉพาะของกินนะครับเป็นของกินที่มีอัตลักษณ์เอกลักษณ์นะครับเป็นที่นิยมของท้องถิ่นนะครับภาพรวมของหมู่บ้านทำมาค้าขายตลาดต้องชมนะครับในปีหนึ่งเนี่ยเรามีการส่งเสริมนะครับนอกจากการเชื่อมโยงในลักษณะนี้แล้วเราจะมีการกระตุ้นให้มีการใช้จ่ายนะครับในตลาดต้องชมนะครับในปีหนึ่งนะครับก็จะมีรายได้ทั้งหมดเนี่ยมากกว่า สองพัน ล้านบาทนะครับซึ่งก็คิดว่าทางรัฐบาลให้ความสำคัญกับมาตรการนี้นะครับโดยที่จะพยายามที่จะใช้กลไกของตลาดต้องชมเนี่ยเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากนะครับเป็นหนึ่งในโครงการสำคัญของรัฐบาลนะครับโดยเฉพาะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับโดยสโลแกนไทยทำไทยใช้นะครับก็จะเป็นหนึ่งในนโยบายที่สำคัญของกระทรวงพาณิชย์และกรมค้าภายในก็จะผลักดันให้ตลาดต้องชมเป็นกลไกในการขับเคลื่อนนโยบายของกรมค้าภายในครับผม กิจกรรมนี้วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง นะครับผมก็มีสามวันนะครับแล้วก็จะมีการจัดในที่อื่นต่อเนื่องนะครับก็ขอ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ยี่สิบสอง สิงหาที่โรบินสันลาดกระบังนะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับก็เข้ามาจับจ่ายใช้สอยมีประมาณยี่สิบบูธนะครับจากทั่วประเทศนะครับนครปฐมนครนายกนนทบุรีเชียงใหม่นะครับขอนแก่นสุโขทัยนะครับก็จะมี สินค้าและมีเวิร์กช็อปให้กับครอบครัวเด็กๆนะครับทำเวิร์กช็อปกันได้ด้วยนะครับก็ขอเชิญชวนให้มากระตุ้นสร้างรายได้ให้กับพี่น้อง ชุมชนเรานะครับ